เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบ มะลิเก็บไข่ไก่ตอนเช้า ยี่สิบ ฟอง และเก็บตอนเย็น เก้า ฟอง มะลิเก็บไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง เก็บตอนเช้าได้ ยี่สิบ ฟองแล้ว เก็บตอนเย็นได้อีก เก้า ฟอง เก็บได้ทั้งหมดกี่ฟอง ก็ต้องนำมารวมกัน ต้องทำวิธีบวก ประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะนำจำนวนที่เก็บได้ในตอนเช้าก็คือ ยี่สิบ มาบวกด้วยจำนวนที่เก็บได้ในตอนเย็นก็คือ บวกด้วย เก้า ประโยคสัญลักษณ์ ยี่สิบ บวก เก้า ทำการบวกเลข ยี่สิบ บวก เก้า ก็จะได้ ยี่สิบเก้า ตอบ มะลิ เก็บไข่ไก่ได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ฟอง